เราจะมาพูดถึงเรื่องเว็บตรงกับเว็บเอเย่นต์มันต่างกันยังไงนะครับผมในช่วงเวลาเล่นก็จะเปิดให้ดูด้วยเราจะใช้เงินทุนที่เท่ากันในการเล่นนะครับผมก็ นั่นแหละ เว็บตรงคือเว็บที่ใหญ่นะครับผมส่วนเว็บเอเย่นต์เป็นเว็บพ่อค้ารายย่อยเพื่อความเข้าใจง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวเราอธิบายไปด้วยนะครับฝั่งขวาเป็นเว็บฝั่งซ้ายเป็นเว็บตรงฝั่งขวาเป็นเว็บเอเย่นต์นะครับผมอัตราการชนะอยู่ที่ 50-70 เอเย่นต์อยู่ที่ 30-40% แค่นั้นนะครับ ดอกแรกมาและยังไม่ไปไหนเลย ก็ความแตกต่างของมันนะครับผม ก็คือนะครับเงินทุนของเว็บนะครับผมเว็บตรงก็คือเว็บใหญ่เงินทุนก็ต้องเยอะอ่ะแตกไปอีก1ดอก115 บาทครับผมทั้งที่ฝั่งเว็บเอเย่นต์ยังไม่มีอะไรอ่ะ96 บาท ขนาดเข้ายังต่างนะครับผมอ้าวเข้าฟรีเฉย ไม่ใช่ฟรีครับผมเข้าโบนัสแล้วนะครับผมซึ่งมันเพิ่งหมุนไปนะส่วนเว็บเอเย่นต์ตอนนี้ก็กินเงินเราไปเรื่อยๆนะครับผมดูกันง่ายๆเริ่มมีความต่างแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ฝั่ง เว็บตรงมันก็บวกอยู่แล้วอะครับเพราะว่ามันเป็นเว็บที่เขาจ่ายเยอะกว่าอยู่แล้วเราต้องเลือกลงทุนนะครับผมการลงทุนเล่นกับเว็บใหญ่ดี ที่สุดครับผมก็หาเว็บที่ใหญ่เล่นเป็นเว็บตรงด้วยนะครับผม แตกไปก่อน1ดอก epic ไปครับผม248 บาท ก็ไม่เยอะครับผมดูความต่างที่เงินครับผมเริ่มมีความต่างแล้วครึ่งครึ่งแล้วตอนนี้ โอเคนะครับผมก็ แจมโบะ เข้าไปอีก1ดอกตัวแพงด้วยโอ้โห epic ไปอีกที368 บาท ทั้งที่ ฝั่งนี้ดูติดหน่วงนิดนึง มีความหน่วงครับผมก็ระบบมันไม่เสถียรพอที่จะเล่นนะครับผมก็เล่นได้ จ่ายด้วยแต่ว่าจ่ายน้อยครับผม เอ้า ดอกนี้ โคตรเยอะครับผมเข้าโบนัสอีกแล้ว เข้าเร็วมากครับผม ก็เวลาเล่นเหมือนกันนะครับผมช่วงเวลาเหมือนกันเล่นพร้อมกันเลยนะผมปล่อยออโต้ผมไม่ได้กดเองนะครับผม ก็ ไหลฝั่งนี้ก็ไหลกินเงินไป เหลือ500แล้วนะ แต่ว่าฝั่งนี้เข้าโบนัสรอบที่2แล้วหรือเปล่าจำไม่ได้ คิดว่าใช่นะครับผม โอเคฝั่ง เอเย่นเข้าโบนัสไปแล้ว1รอบตอนนี้โอเคเราจะมาดูความต่างในการจ่ายโบนัสแล้วกันนะมันเข้าใกล้เคียงกันอย่างนี้มันก็น่าจะเห็นผลชัดครับผมว่า อัตราการจ่ายมันแตกต่างกันนะครับ ดูดิ ผมขึ้นให้ดูนะครับผมเพราะว่า มันเป็น เรื่องจริง ที่เขาอิงมาแล้วนะครับว่า เว็บตรงเว็บเอเย่นต์ความต่างมันเป็นยังไงนะ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เว็บตรงไว้ให้แล้วกัน เว็บผม ไม่ใช่เว็บผมดิเว็บผมเล่นผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจดูอีกช่องเดียวเต็ม ดูไว้เลย เรียบร้อยครับผมอย่างนี้ เต็มไหม เต็มไหม ไม่เต็ม ครั้งสุดท้ายปะ ครั้งสุดท้ายเข้าไม่เข้าโอเคไม่เข้าแต่ว่า เยอะครับผม อุ้ยถือว่าเยอะมากเลยนะ โอ้โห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 แตกเยอะ แตกเยอะกว่าใช่แตกเยอะกว่ามากตอนนี้ เอาโอ้โหเซนเซชันแนลไปเลยครับผมรางวัลใหญ่สุด ปังเรียบร้อยครับผม660 บาทไปต่อ ก็ตอนนี้ความต่างคือเงินแล้วนะ ฝั่งเว็บตรงตอนนี้เขาจ่ายคืนมาที่ 2,000 แล้วนะครับผมเอาทุนมา 1,000 นะโอเคฝั่งนี้ได้ epic ครับผมซึ่งเล็กกว่าเห็นไหมความต่างของมัน290โอเคมันต่างกันครึ่งๆนะครับผม จ่ายไหมจ่ายเหมือนกันครับผมโอเคเดี๋ยวดูตารางเหมือนกันตารางก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับผม มัน ฝั่งเว็บตรงจะติดหน่วงเข้าอีกแล้วโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น เกินไปหรือเปล่า โอ้โหรอบ3แล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งมันเข้าง่ายแต่อาจจะไม่ใช่ทุกเวลาที่มันเข้านะครับผมแต่ว่าถ้าว่าเข้าง่ายไหมตอนนี้ก็คือแตกต่างเห็นได้ชัดถ้าเอามาเปรียบเทียบแบบนี้นะ โอเคได้ไนท์ไป105 บาท นะครับ ก็ไม่ถือว่าเยอะ ซึ่งมันกินไปแล้ว400นะทุกคน ดูมันไหล หมดด้วย ได้เพิ่มรอบหมุนด้วยครับผม ซึ่งฝั่งเว็บตรงยังไม่หมด100รอบเลยนะ เพราะว่าเข้า โบนัสบ่อยครับผม เราก็ไม่ได้จ่ายไงเข้าโบนัสก็ไม่ได้หมุนนะครับผมเข้าโบนัสเขาก็หมุนฟรีให้ มันก็เลยไม่ได้จ่ายส่วนเว็บเอเย่นก็จ่ายไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะเข้านะเข้าก็ใช่ว่าจะคืนหมดนะครับไม่ใช่นะ บวกไปที่ ฝั่งเอเย่นเข้าครับผมเข้าโบนัสก่อน ไม่ใช่โบนัสเข้า scatter ก่อน เอ้า ตามมาครับผมโอเคอย่างนี้มาดูกันชัดๆอีกสักรอบหนึ่งครับผมว่า เว็บตรงกับเว็บเอเย่นต์อัตราการจ่ายของมันต่างกันแค่ไหนดูที่เงินเลยนะครับผมตีช่องไว้ให้ดูเลย โอเคไปฝั่งเอเย่นต์ไปก่อนแล้วนะเพราะว่าเข้าก่อนแค่แป๊บเดียวครับผม ซึ่งเพิ่งเข้าด้วยนะ มาฝั่งนี้มาแล้วลัก Knight กับ Knight ไปก่อนโอ้โห148 118แค่นี้ก็ต่างครับผม King เหมือนกันอีกเอาแล้วไง อันฝั่งนี้จ่ายครับผมโอเคโอ้โหได้ Knight ไปอีกหนึ่งรอบ180เหมือนเดิม ผมหมุน bet ใกล้เคียงกันมากเลยนะ ซึ่งผมเพิ่งเพิ่มนะครับ ไปอีก Knight ไป ฝั่งนี้ได้อะไรอ่ะไม่ได้แต่300กับ200ครับผมเงินต่างกันแล้วนะตอนนี้ ได้เจว่ะ ได้เจเหมือนกันโอเค ฝั่งนั้นได้ไป254 บาท เราดูแค่นี้ผมพอนะครับผมเว็บเอเย่นต์ผมพอแค่นี้นะมาดูเว็บตรงได้400ห่างกันคนละครึ่งผมบอกแล้วว่าอัตราการจ่ายมันแตกต่างกันนะครับผมก็ แค่นั้นแหละ พอกันทีกับเว็บเอเย่นต์นะทุกคนถ้าใครสนใจเว็บตรงหรือยังไงก็ใต้คลิปนะครับผมมีลิงก์ให้นะครับผมก็ ผมมาอธิบายความต่างของมันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลา bye bye